ในการ์ตูนแต่ละเรื่องเราจะได้พบกับสัตว์ต่างๆมากมายหลากหลายสายพันธุ์ หลายๆเรื่องดังส่วนใหญ่จะต้องมีเจ้าเหมียวและสุนัขเป็นสัตว์เลี้ยงที่มักถูกนำมาแสดงเป็นตัวประกอบ หรือเป็นตัวแสดงนำในซีรีส์ภาพยนตร์ หรือถูกนำมาวาดเป็นภาพยนตร์การ์ตูนแอนิเมชันต่างๆเสมอ เคยสงสัยเล่นๆกันบ้างไหมครับว่าเจ้าเหมียวและเจ้าบ๊อกบ๊อกเพื่อนซี้สี่ขาทั้งหลายเป็นสายพันธุ์อะไรกันบ้าง วันนี้ AbdulThaiTube จะพาคุณไปพบคำตอบ เริ่มกันที่ หก สายพันธุ์เจ้าเหมียวในการ์ตูนดัง หนึ่ง Garfield The Garfield Show เจ้าการ์ฟิลด์หนึ่งในการ์ตูนที่ได้รับความนิยมที่สุดในโลก เป็นแมวสีส้มลายดำ ตัวอ้วน น่ากวน ขี้แกล้ง แถมยังเป็นแมวที่เกลียดวันจันทร์ ทั้งๆที่ตัวมันก็แค่กินกับนอน การ์ฟิลด์เป็นแมวสายพันธุ์ Exotic Shorthair ซึ่งเป็นลูกผสมระหว่างเปอร์เซียกับ American Shorthair ซึ่งจะมีลักษณะคล้ายเปอร์เซียแต่ขนสั้นกว่า มีใบหน้ากลม หูและจมูกสั้น ขนส่วนใหญ่ที่พบมักจะเป็นสีขาว เป็นลาย หรือแบบสามสี และถึงแม้ว่าในการ์ตูนการ์ฟิลด์จะเป็นแมวสุดขี้เกียจที่รักการกินลาซานญ่า พิซซ่า และยังแถมชอบนอนเป็นที่สุด แต่สำหรับแมว Exotic Shorthair แล้ว กลับมีนิสัยที่กระตือรือร้น ขี้เล่น สงบเสงี่ยม เข้ากับสัตว์อื่นได้อย่างดี อีกทั้งยังเป็นแมวสายพันธุ์หนึ่งที่ขี้อ้อนมาก สอง ทอม ทอมแอนเจอรี่ คู่กัดสุดคลาสสิกที่อยู่ในความทรงจำของใครต่อใครหลายๆคน มาจากหลายยุคหลายสมัย คงหนีไม่พ้นแมวหนูคู่นี้ ทอมแอนเจอรี่ ภาพของทอม แมวสีเทาผู้ซึ่งชอบรังแกล่าหนูเจอรี่อยู่บ่อยๆ แถมยังชอบที่จะกินสัตว์อื่นๆที่ตัวเล็กและอ่อนแอกว่า สายพันธุ์ของทอมจริงๆแล้วก็คือ Domestic Shorthair หรือเรียกง่ายๆก็คือแมวบ้านขนสั้นที่พบเห็นได้ทั่วๆไป ซึ่งลักษณะนิสัยของทอมในการ์ตูนนั้นก็จะเหมือนกับเจ้าแมวพันธุ์ขนสั้นพื้นบ้านมาก เพราะในอดีตคนมักจะเลี้ยงแมวเพื่อไว้จับหรือไล่หนูออกจากฟาร์มนั่นเอง สาม จี้ จี้ Sweet Home จี้ ลูกแมวน้อยสีเทาขาวน่ารักสดใสจากญี่ปุ่น ซึ่งมี character ช่างสงสัย ตาโต กลัวฟ้าผ่า และแมวหรือสุนัขที่ตัวโตกว่า สายพันธุ์ของจี้คือ American Shorthair ซึ่งในการ์ตูนนั้น จี้เป็นแมวที่ชอบกิน ชอบนอน ร่าเริง และขี้สงสัย เช่นเดียวกับแมวสายพันธุ์ American Shorthair ที่มีความน่ารักตามวัย ตอนเด็กมีนิสัยขี้เล่น แต่เมื่อโตขึ้นจะสงบเสงี่ยม รักความสงบไม่ดุร้าย แต่ก็มีนิสัยความเป็นนักล่า ชอบที่จะไล่จับสัตว์ประเภทต่างๆ ไม่แพ้แมวพันธุ์อื่นๆครับ สี่ พุส อิน บูท เจ้าเหมียวนักบู๊ พุส อิน บูท แมวจอมโจรนอกรีด รักการผจญภัย และมีนิสัยเจ้าเล่ห์ ชอบใช้เล่ห์เหลี่ยมเพื่อชิงของและหัวใจสาวๆที่ตัวเองต้องการ ตัวนี้เป็นแมวสายพันธุ์บริติชช็อตแฮร์ เป็นหนึ่งในสายพันธุ์แมวที่เก่าแก่ที่สุดของประเทศอังกฤษ มีนิสัยเท่ๆ ชอบอยู่แบบเงียบๆ แต่ก็เข้ากับทุกคนได้ง่าย เรียกว่ามีนิสัยตรงกันข้ามกับในการ์ตูนเลย เพราะจริงๆแล้วสายพันธุ์นี้มีนิสัยสงบเสงี่ยม สุขุม มีความเป็นมิตร แถมขนก็ยังนุ่มน่ากอดอีกด้วย ห้า ชาร์มมี่ ฮัลโหลคิตตี้ ชาร์มมี่นั้นเป็นสัตว์เลี้ยงของเฮลโลคิตตี้ที่พ่อของเธอให้เป็นของขวัญในวันเกิด เป็นลูกแมวน้อยที่ชื่นชอบของเล็กๆที่มีประกายแวววาว เป็นแมวที่มีนิสัยอ่อนน้อม อ่อนหวาน และเชื่อฟังเจ้าของ ซึ่งก็ถือว่าทางซาริโอได้ถอดแบบออกมาได้คล้ายกับนิสัยของแมวสายพันธุ์เปอร์เซียจริงๆ แมวสายพันธุ์นี้ได้รับความนิยมนำมาเลี้ยงมากที่สุดบนโลกสายพันธุ์หนึ่ง ด้วยขนที่สวยบวกกับความน่ารัก ความจงรักภักดีต่อเจ้าของ รักความสงบ ไม่ส่งเสียงดังเอะอะ และมีความฉลาดแสนรู้ และสำหรับ Hello Kitty ซึ่งเป็นเจ้าของน้องชามี่นั้นจริงๆ ไม่ใช่แมวเหมือนที่ใครต่อใครหลายๆคนเข้าใจผิดมาตลอดนะครับ เธอเป็นการ์ตูนเด็กผู้หญิงชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ชานกรุงลอนดอน มีชื่อจริงว่าคิตตี้ไวท์ มีความสูงเท่ากับผลแอปเปิลห้าลูกมาเรียงกัน ห้า Nyarth โปเกมอน Nyarth โปเกมอน แมวสุดแปลกที่สามารถเดินสองขา แถมยังพูดได้เหมือนกับมนุษย์ ตัวโกงผู้แสนน่ารักและทรงเสน่ห์จากแก๊งร็อกเก็ตนั้นมีต้นแบบมาจากมานากิเนโกะหรือแมวกวัก เป็นแมวสายพันธุ์เจแปนิสบ๊อบเทล แมวสายพันธุ์ญี่ปุ่นที่มีมานานหลายศตวรรษ ซึ่งส่วนมากมักมีสีขาว มาต่อกันที่ หก สายพันธุ์สุนัขในการ์ตูนดังกันบ้างครับ หนึ่ง Snoopy Peanuts สนูปี้ สุนัขช่างฝันที่ชื่นชอบการนอนอาบแดดบนหลังคาบ้านหลังน้อยของตัวเอง แล้วจินตนาการว่าตัวเองเป็นนักบินรบในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เป็นสุนัขสายพันธุ์บีเกิล ถึงแม้นิสัยของสนูปี้ในการ์ตูนนั้นจะค่อนข้างดูสุขุม และเชื่อมั่นในตัวเองสูง แต่มันก็ช่างแตกต่างกับนิสัยบีเกิลที่มักจะร่าเริงอยู่ไม่นิ่ง และเป็นมิตรต่อสุนัขพันธุ์อื่นๆได้แทบทุกตัว พวกมันเป็นหนึ่งในสุนัขที่ซื่อสัตย์และเชื่อฟังมากที่สุด สอง ดักในเรื่องอัพ ดักในเรื่องอัพนี้เป็นสุนัขที่สวมปลอกคอพูดได้ที่มักจะชอบพูดแต่เรื่องไร้สาระ เป็นหมาหัวเน่าในกลุ่ม แต่นิสัยแฝงไว้ด้วยความน่ารัก เป็นสายพันธุ์ Golden Retriever ซึ่งตัวจริงนั้นก็มีนิสัยที่ค่อนข้างคล้ายคลึงกับเจ้าดัก ซึ่งค่อนข้างเป็นมิตรกับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสุนัขด้วยกันเอง หรือแม้กระทั่งแมวที่พวกเราเชื่อกันมาตลอดว่าเป็นคู่กัดกัน สุนัข Golden Retriever เป็นสุนัขที่ฉลาด มีขนาดปานกลางค่อนไปทางใหญ่ มีขนดกแน่น สีน้ำตาลออกทอง มีจิตใจที่อบอ้อมอารีกับสัตว์อื่น ขี้เล่น ช่างประจบเอาใจ และเป็นสุนัขที่ชอบเข้าสังคม สาม สกูปปี้ดู ถ้าพูดถึงการ์ตูนน้องหมาชื่อดัง แน่นอนว่าหลายๆคนคงไม่มีใครไม่รู้จักเจ้าสกูปปี้ดู สำหรับสกูปปี้ดูในการ์ตูนนั้นอาจจะดูเป็นสุนัขที่ขี้ขลาดตาขาว ผิดกับรูปร่างที่ใหญ่โตของมัน แต่ถ้าเทียบกับสุนัขพันธุ์เกรดเดนแล้ว สุนัขพันธุ์นี้จะขี้เล่นและมีเสน่ห์เอามากๆ เกรดเดนเป็นสุนัขที่มีขนาดใหญ่ มีพละกำลังมาก คอและลำตัวจะยาว ขนสั้นและเรียบลื่น มักมีสีหรือลวดลายแตกต่างกัน มีนิสัยที่สุขุม สุภาพ สามารถเฝ้าบ้านได้ เข้าได้ดีกับสุนัขที่โตมาด้วยกัน เรียกว่าเกรดเดนนั้นเป็นยักษ์ใหญ่ใจดีก็ว่าได้ สี่ กุฟฟี่ ในเรื่องมิกกี้เมาส์ ตัวการ์ตูนซึ่งเป็นหนึ่งในเพื่อนสนิทของมิกกี้เมาส์คือกุฟฟี่ สุนัขอารมณ์ดี ตลก สนุกสนาน และคอยสร้างความครื้นเครงให้กับผู้อื่น ซึ่งก็มักจะติดตามมิกกี้ไปทุกๆที่ กุฟฟี่เป็นสุนัขสายพันธุ์บลัดฮาวด์เป็นสายพันธุ์สุนัขที่เก่าแก่มากที่สุดสายพันธุ์หนึ่ง ซึ่งมีนิสัยสุภาพ อ่อนโยน เป็นสุนัขที่มีจมูกไว จึงมักนิยมมาใช้ในหน่วยงานของตำรวจทั่วโลก สำหรับช่วยดมกลิ่นพิสูจน์หลักฐาน ตามสืบผู้ร้าย ตามหายาเสพติด และวัตถุระเบิด รูปร่างลักษณะของบลัดฮาวด์มีร่างกายใหญ่มาก หูยาว ห้อยลงมา ผิวบริเวณหน้าจะย่น มีตาที่ลึก ขนสั้น มีสีผสมกัน คือสีดำ สีแทน หรือสีน้ำตาล ห้า สไปค์ ทอมแอนด์เจอรี่ คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับสไปค์ในทอมแอนด์เจอรี่ เจ้าสุนัขบลูด็อกซึ่งมีหน้าที่เฝ้าบ้าน เป็นพ่อที่พยายามสอนลูกชายในเรื่องต่างๆ และยังห่วงลูกมากๆ ในเรื่องแมว ทอมก็กลัวสไปค์เอามากๆ ส่วนสไปค์ก็ไม่ค่อยชอบทอม แต่จะเป็นมิตรที่ดีกับหนูเจอรี่ โดยทั่วไปคนมักจะเข้าใจว่าบลูด็อกจะมีนิสัยดุร้ายเหมือนอย่างสไปค์ในการ์ตูนเรื่องนี้ แต่แท้จริงแล้วบลูด็อกโดยทั่วไปจะใจดี เป็นมิตร และไม่ได้ทำร้ายใครโดยไม่มีเหตุผล ลักษณะของสุนัขพันธุ์นี้มีลำตัวที่เล็กและเตี้ย แต่ก็มีน้ำหนักที่มากพอสมควร จมูกแบน ขนมีความละเอียดและเงา ถึงบลูด็อกจะมีแรงกัดที่มหาศาลมากๆ แต่มันก็เป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์ เชื่อฟังเจ้าของ มีความอดทนสูง และส่วนมากมักเป็นมิตรกับเด็กหรือคนแปลกหน้าอีกด้วย หก โบลต์ โบลต์เป็นสุนัขที่ถูกเลี้ยงดูในกองถ่าย ชอบวิ่งเล่น แสนซน ทุกวันของมันเต็มไปด้วยการผจญภัย อันตรายและเรื่องลึกลับ ค่อนข้างเทียบเคียงได้กับนิสัยของไวท์เยอรมันเชพเพิร์ด ลักษณะของสุนัขพันธุ์นี้จะมีขนาดตัวปานกลาง หูตั้งขึ้น หลังลาดยาวลงมา หางเป็นพุ่ม ขนค่อนข้างหนาและหยาบ เนื่องจากเป็นสุนัขที่ไม่ไว้ใจคนแปลกหน้า จึงสามารถเฝ้าบ้านได้ ฉลาด ฝึกง่าย แต่บางตัวอาจมีนิสัยขี้หงุดหงิด สำหรับใครบางคนนานแค่ไหนแล้วครับที่ไม่ได้ดูการ์ตูน วันนี้คงจะทำให้คุณยิ้มได้นะครับ